สามสี่เดือนวันที่ที่ผ่านมาโูต่อจกกันกังจาไม่เลือนสนาคบัวตามเตือนสนุนผุุนเลือเสียงครูเสียงเลือนแกมใจ

หนึ่งสองสามสี a บ้านนาโตเชียนาโชคโช r บ้านโบเชี่ยวโชคผู้อายุเรียนรู้ดลบเคนจูซีลาอผู้อายุลาลงกอ o หรือเชี่นอะไรนั่นทัศนศิ